สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องเลี้ยงวัวบ้านนอกรวมเกษตรนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ นี่ครับวันนี้ก็มาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมนะครับ นี่ผมจะเลี้ยงด้วยการผูกล่ามนะครับ เพื่อจะให้มันคุ้นเคยกับเจียกนะครับ นี่ครับวัวกำลังหนุ่มกำลังน้อยอยู่ครับ เริ่มฝึกครับ วันหน้าเขาจะทำงานก็สะดวกนะครับ จะลากจะจูงนะครับ เอามาเลี้ยงในบ้านนี่2ตัวนะครับ ที่เหลือผมไว้ในสวนอีกที่นะครับ นี่ไว้ในกลางทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ หมอกลงจัดเลยครับ สวยครับบรรยากาศสวยงามมากครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับเทคนิคทำให้วัวเชื่องแล้วก็ลากจูงได้สะดวกครับ ต้องเลี้ยงด้วยรักครับ ขอบคุณครับ